ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนเด้อครับ พบพ้อกับผมพรานเบ ชาแนลอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องสิพาพี่น้องมาเฮ็ดละปืนรางปืนครับรางปืนยิงปลาครับพี่น้อง รางปืนยิงปลาครับเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้อง ครับกำลังสีอันนั้นเขาก็ใส่ใส่ไม้ไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ได้ยากดอกครับพี่น้องเฮาใส่ไม้ สามเส้นคูณสามเส้นเนาะพี่น้อง ใส่ไม้ให้มันได้สาก ได้มุมเรียบร้อยแล้วก็มาแบ่งศูนย์กลางพี่น้อง แบ่งศูนย์กลางครับ เฮาสิจ่อหม่องเฮาใส่ไก่เนาะพี่น้อง ก็แบ่งศูนย์กลางไว้มันทอกันพี่น้องเดี๋ยวใส่เหล้าเตอจ่อครับพี่น้อง ไม้กับบ่งามบ่ได้ดอกพี่น้องไม้มีแต่อันหู้ตะปู หาบ่ได้ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิเป็นแนวใด แต่ว่าก็โอเคอยู่เนาะพี่น้อง ซื้อดีอยู่ครับใส่ให้มันได้สากได้มุมเด้อพี่น้อง มันจังสิบ่ได้เอียงหน้าเอียงหลังเนาะครับ พอเฮาได้ไม้จังสีแล้วเฮาก็มาเจาะ แล้วจังเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง เจาะ บ่องใส่ไก่ซะก่อนครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเจาะเลยพี่น้อง ครับพี่น้องเฮาก็มาเจาะกันครับบาดนี้ ลองเบิ่งครับ ตั้งให้มันเที่ยงๆพี่น้อง ครับผมเฮากระเจาะออกมาได้เรียบร้อยเลยพี่น้อง นะครับ มองใส่ไก่เฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเฮาก็ มารีดขางเขาเนาะพี่น้อง รีดขางเขาสองขางครับรีดขางเขาสองขางเพื่อสิไปซุบลงกันกับปืนเฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ เอามาวัดเบิ่งความยาวของอันด้ามปืนเฮาเนาะพี่น้องเฮาสิเอาตัวใด ด้ามปืนยาวอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดเส้นพี่น้องเขาก็วัดมาหาสิบเอ็ดเส้นเขาก็ขีดฉาก เดี๋ยวสิรีดคางนี่เขาพี่น้อง เอามาแบ่งแบ่งใหม่เบิ่งก่อนครับ รางของเราใส่อยู่เส้นหนึ่งกับแปดมิลพี่น้อง เราต้องการเส้นหนึ่งกับแปดมิลครับ ส่วน ที่เหลือเราออกครับ ส่วน ส่วนริมนี่เราจะเอาออกพี่น้อง สองข้างเอาออกสองข้างครับกัดออกสองข้าง เหลือตรงกลางไว้เด้อพี่น้อง ความเลือก ความเลือกลงมานี่เราก็เอา สองเส้นครับ เลือกมา ล่างเลือกอยู่สองเส้นครับ ครับพี่น้องเมื่อเรา ขีดเส้นเรียบร้อยแล้วเราตั้งเราเตอร์เรียบร้อยแล้วเราก็มากัดออกเลยพี่น้อง กัดเทือละหน่อยเทือละหน่อยครับ เพราะกันเราแลนยาวยันมันบ่ตรงนะพี่น้องกัดเทือละหน่อยเทือละหน่อย ใส่ประกับหรือว่าใส่ลั่ว เบิ่งมันแนบๆกับไม้เฮาครับพี่น้อง เมื่อได้ที่แล้วเราก็เริ่มเจาะกันเลยครับ ครับพี่น้อง บาดนี้เฮาก็ได้ เอาขางมันออกเรียบร้อยเนาะครับ นี่ครับเอาขาง เซาะขางออกเรียบร้อยครับพี่น้องเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม เราก็มาลองเบิ้งพี่น้องเอา ด้ามปืนมาลองเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ ซุกใส่ลองเบิ้งครับ พอดีกันบ่ อ่าโอเคเลยพี่น้อง ครับ เดี๋ยวก็มาแต่งเสาะร่องเนาะพี่น้องบาทนี้ นี่ครับวิธีเฮ็ดรางปืนครับง่ายๆครับ ก็ได้ สวยๆเลยพี่น้อง จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในเด้อพี่น้อง ก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม ดอกดอกจ้ออันหม่องไก่เฮานี่ใส่ดอกสิบมิลเด้อครับ ใส่ดอกเราเตอร์สิบมิลเนาะพี่น้องพอดีกับกองไก่เลยครับ บ่ยากครับบ่ยาก สำหรับผู้มือใหม่เนาะครับผู้ที่จะเฮ็ดเอาเองบ่ต้องไปซื้อเขาครับ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาเองครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องเอาไว้พอพบพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ